ยังไม่นอนอีกเหรอคะ
นุ่นมีอะไรมาให้คุณแม่ดูด้วยล่ะค่ะ
อะไรคะ
วันศุกร์หน้าเป็นวันเกิดของคุณพ่อ นุ่นเลยวาดรูปมาให้คุณพ่อเป็นของขวัญค่ะ
โอ้โห ลูกสาวคุณแม่เก่งจังเลย ไหนให้แม่ดูใกล้ๆสิ คุณพ่อ คุณแม่ โหน่ง นุ่น แล้วนี่ใครคะ
อ๋อ นวลค่ะ นวลบอกว่าให้วาดรูปนวลลงไปด้วย ไม่งั้นนวลจะไม่อยู่กับพวกเรา นุ่นวาดเก่งไหมคะ
เก่งสิคะ แล้วก็สวยด้วย สวยที่สุดเลย
แล้วคุณพ่อชอบไหมคะ
ชอบสิคะ คุณพ่อจะต้องชอบของขวัญชิ้นนี้มากที่สุดเลยล่ะลูก ถ้าอย่างนั้นแม่เอาไปใส่กรอบให้ดีไหมคะ
ดีค่ะ
<laughs>
แหมตายละ ห้องนอนคุณพี่นี่สวยจังเลยนะคะ น่าอยู่จังเลยค่ะ อุ๊ย ตายละ รูปน่ารักจังเลยนะคะเนี่ย <laughs> ยายนุ่นเป็นคนวาดใช่ไหมคะ <laughs> นี่ก็คงจะเป็นรูปคุณพี่ พี่รุธ ยายนุ่นแล้วก็ตาโหน่ง อุ๊ย แล้วผู้หญิงคนนี้ล่ะคะ <laughs> คงจะเป็นออนแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ตายแล้วยายนุ่นนี่น่ารักจังเลยนะคะ คงอยากให้ออนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
ยายนุ่นเขาวาดรูปนวลนะคะ แต่คุณออนจะคิดว่าเป็นตัวเองก็ได้นะคะ เพราะฉันคิดว่า มันก็ไม่แตกต่างกันหรอกค่ะ
ออน ไปดูห้องนอนคุณนอนเลยครับไป